ลุย อ้าว เจอไฟฟ้าแล้วจ้า นี่แหละ เอาล่ะ เอาล่ะ จะแพ้หรือเปล่าเกมนี้ อุ๊ย มาถึงก็จะเอาเลยเหรอคุณน้า คุณน้าจะรีบ boost damage ไปทำไม คุณน้ายังไม่มี energy นะ <laughs> คุณน้า โอ้ ตายละ อาจจะเป็นแบบว่า เฮ้ย เฮ้ย ข่มขู่ ข่มขู่ เบ่งกล้ามโชว์ซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือเมื่อกี้เขาจำผิดหรือเปล่า เขาคิดว่าตานี้เขาต้องได้ใช้ energy หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อ่ะ โอเค เราเจอเด็กปิกาจูแล้วนะครับ หมับเขาให้เขาตีแรงนะ เพราะว่าเป็นธาตุชนะทางไง เราต้องรีบทำเด็กเราให้พร้อมใช้งานละ สี่สิบ อุ้ย ถ้ายังยืนต่อนี่อันตรายนะ เพราะอย่าลืมว่าถ้าตีคืนเนี่ย สี่สิบ เหลือ หกสิบ ปิกาจูตาหน้าหน้าปิกาจูขึ้นก็ยิ่งไอ้นี่เข้าไปกันใหญ่ แต่ถ้าสมมติว่าเรา ถ้าสมมติว่าเราใช้ซาบีน่า ทุกคนคิดว่าเขาจะเอาอะไรขึ้น เขาก็น่าจะเอาไอ้นี่ขึ้นปะ ซึ่งมันก็ตี ยี่สิบ เท่ากัน แต่อย่างน้อยก็เป็นเหมือน อย่างน้อยก็เหมือนเป็นการกระจาย เหมือนเป็นการกระจาย energy ให้เขาใช้ปิกาจูได้ช้าลงอะนะ เอาอย่างนั้นดีกว่า แต่ผมว่าฟรีเซอร์น่าจะยืนอยู่ได้ไม่นานครับ ต้อง ต้องรีบทำสตาร์มี่แล้ว เดี๋ยวต้องตัดสินใจอะว่า ถ้า ถ้าตา ถ้าเร็วๆนี้แบบว่าฟรีเซอร์ยังไม่น่าโดนเก็บได้ง่ายอะ อาจจะเติม energy เพื่อตี แปดสิบ สักทีหนึ่ง แล้วเดี๋ยวรีบทำสตาร์มี่เอ็กให้พร้อมใช้งาน บาย deck นี้มันชนะปิกาจูได้ครับ มันต่อให้มันจะแพ้ทางไฟฟ้า แต่ว่าถ้าเราแบบเล่นดีๆ หรือว่าการ์ดในมือเราดีหน่อย ผมว่าสู้ได้ครับ สู้ได้ โอ้ ว้าว แล้วยังไง อ่า อุ๊ย เดี๋ยวนะ เจ็ด แปด เก้า ชิบหายละ คิดหนักเลยอะ คิดหนักเลยอะ ถ้าเราเอา ถ้าเรายังเอาฟรีเซอร์ตีอยู่อะ เราจะได้หนึ่งแต้มจากการฆ่ามารุไมก็จริงนะ แต่ว่าตาต่อไปเขาจะได้สองไง มันจะไม่คุ้มกัน ผมว่ามันไม่คุ้มกันเท่าไหร่ เอาไงดี เอาไง แต่จริงๆอะ การเก็บ การเก็บ Pokemon basic ของเขาได้เยอะๆอะ มันก็เหมือนเป็นการตัดกำลังปิกาจูเรื่อยๆเหมือนกันนะ เออ ไม่ อันนี้กำลังคิดในแง่ดีว่า อย่างน้อยการเก็บมารุไมมันมีประโยชน์อะไรกับเราบ้าง <laughs> แค่นั้นเอง เอ้า โอ้ย ตาย อันนี้ผม misplay แล้ว <laughs> ผม misplay แล้วผมเอา energy ไปใส่ให้ ให้สตาร์มี่ ตอนแรกกะว่าจะตี แปดสิบ แล้วเก็บมารุไมไง เอ้า โอ้ย มัวแต่คิด โอ้ อ่ะ อ่ะ แพ้ไปเลย อ่ะ แพ้ไปเลย อันเนี้ย มัวแต่คิด <laughs> มัวแต่คิดไม่กดเล่นไม่ทัน ลืมดูเวลา เอาล่ะ ผมว่าตานี้มันเละเทะละ ตอนนี้เขาคิดละ เฮ้ย การที่เขา การที่เขาไม่ตีนี่แสดงว่าเขาต้องมีแผนอะไรแน่เลย อ๋อเปล่า ไม่ได้มีแผนอะไรหรอก คิดมากเกิน <laughs> คิดมากเกินเลยไม่ได้ตี เออ เสียดายไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราต้องมีสติ อย่า อย่า อย่าเพิ่งเตลิด สติอย่าเพิ่งเตลิด ไป เก็บมารู้มาก่อน ถ้า turn หน้าเขาจะเอาปิกาจูขึ้น เขาก็ยังตีแค่สามสิบ เว้นแต่ว่าในมือเขาจะมีการ์ด Pokemon มากกว่านี้ คือตอนนี้คนเล่นปิกาจูอ่ะเขาฉลาด เพราะว่า เอ่อ เดี๋ยวนี้เขาจะไม่ค่อยแบไต เขาจะไม่ค่อยแบไตการ์ดบน bench เพื่อให้ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามอ่ะคิดว่าน่าจะมีการ์ดไม่เยอะ เขาก็จะแบบว่า เฮ้ย หลอกล่อไปก่อน หลอกล่อไปก่อน
Okay.
แต่นี้ก็เจ็บนะ ตีหกสิบเห็นปะ นี่ นี่ขนาดมีการ์ดแค่ใบเดียวนะ ถ้ามีมากกว่านี้ก็ชิบหายอ่ะ มันมีความเป็นไปได้สูงว่าต่อต่อไปอ่ะเขาจะจั่วได้การ์ด Pokemon มาเพิ่มเว้ย อ่ะ ตอนนี้มีอย่างเดียวคือต้องลด ต้องตัดกำลัง คือถ้าตาหน้าเขาจั่วได้การ์ด Pokemon มาใบหนึ่ง เขาก็ยังตีไม่แรง เพราะว่าเราจัดการกับ กับเขาได้ เอามา ตอนแรกกะว่าจะตีปิกาจูแต่ว่า อย่าพึ่งเลย ตีปิกาจูตอนนี้อาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีเท่าไหร่ ไป อ่ะ ดู ดูว่าเขาจะมีการ์ด Pokemon กี่ใบ ถ้าเขามีแค่ใบเดียว เขาก็ยังตีได้แค่หกสิบ แล้วเดี๋ยวเราสลับเอา Starmie X อีกใบมา แต่ถ้าเขามีสองใบล่ะ เราก็แพ้ไง แค่นั้น <laughs> เรา เราพลาดตั้งแต่ตานั้นละ ตั้งแต่โมแต่คิดละ นี่ไงเขามีโปเกบอลเนี่ย อ่ะ เขาดึงมาได้ละหนึ่งตัว อย่างน้อยเขาตีหกสิบแล้วตอนเนี้ย แต่ถ้าเขามีอีกใบหนึ่งนะ อย่ามีเลยขอร้องละ อ่ะ โอเค มา Professor ทำอะไรสักอย่างมา เร็ว ฮึบ ฮึบ เดี๋ยวเราเอา ไอ้นี่ขึ้น โอเค แล้ว ฮึบ อ่า แล้ว รีทิช แต่ แต่เอาจริงๆ ต่อจากนี้ไปเรื่อยๆ คือเขา เขาจะ damage แรงขึ้นเรื่อยๆ แล้ว เพราะอย่าลืมว่าเขาจะเริ่มจั่วการ์ด Pokemon ได้เรื่อยๆไง แล้วเหมือนผมใช้ซาบีน่าไปหมดแล้วปะ เออ ต้องตีปิกาจูตรงอย่างเดียวแล้ว ต้องตีปิกาจูสองตา ตาหน้าก็เหมือนเดิมค่ะ ต้องลุ้นว่าเขาจั่วได้การ์ด Pokemon เพิ่มหรือเปล่า แต่จริงๆเขาจั่วหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ถ้าเขามี Pokemon สองตัวก็แปดสิบ แรงอยู่นะ หก เจ็ด แปด ใช่ ไป แต่ถ้ามีสามตัวล่ะ เก้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ อ้าว ต่อให้มีสามตัวก็ ก็ ก็ตีไม่ตายนะ นี่ไง เนี่ยอาจจะจั่วได้สองใบเลยก็ได้นะ ใครจะไปรู้ เก้าสิบ ใช่ เก้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ ต่อให้ใส่ จีโอวานี่ ก็ยังไม่พอ เออว่ะ แต่ถ้าเขาเอาใบนั้นขึ้นมาล่ะ ถ้าเขาเอากิ้งก่าไฟฟ้าขึ้นมา แล้วเขาแบบว่าดวงดี โยนแล้วออกหัว ทำ damage แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย ก็ยังไม่พอ ยังไงเขาก็เก็บสตาร์มี่เราไม่ได้เว้ย ชนะละ yes เจอปิกาจูอีกแล้ว ฮึบ สวย ขออีก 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 โอเค <laughs> แค่นี้ก็เกินพอแล้วฮะ มับเขาให้ แล้วยังไงต่อ เนี่ยใครบอกฟรีเซอร์สู้ปิกาจูไม่ได้ คนดู โอ้โห มาขนาดนี้สู้ไม่ได้ ไม่รู้จะว่าไงละ <laughs> เขายังสู้อ่ะ เฮ้ย เขาสู้ เขาสู้ ทำเป็นเล่น ทำเป็นเล่นเนี่ย แต่ถามว่าสู้ได้ไหม สู้ได้นะ เอาจริงๆ ถ้าเขาแบบ ผมว่าแสดงว่าการ์ดในมือเขาอะต้องสวยในระดับหนึ่งเว้ย ไม่งั้นเขากดยอมแพ้ไปละทานโทษนะ ในมือผมก็สวยเหมือนกัน ถ้าไม่โดน ถ้าไม่โดนใบแดงซะก่อน หมับเขาให้ ถ้าดาปิกาจู ถ้าเขาแบบพลิกกลับมาชนะได้นี่คือต้องยอมใจเขาจริงๆนะเว้ย แสดงว่าเขาแบบคิดถูกมากๆแล้วที่เขาไม่กดยอมแพ้ไปตั้งแต่แรกอะไรเงี้ย นั่นไง มาละ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยสิบ ผมบอกแล้วว่าเขาต้องมั่นใจว่าแบบว่านี่มือเขาอะแม่งมีการ์ดดีในระดับหนึ่ง ไม่งั้นเขาไม่กล้าแบบ ไม่งั้นเขาไม่เล่นต่อหรอก อ่ะ จะตีก็ตีพ่อหนุ่มซาโตชิ ใจร้ายจัง ไม่ได้เกิดแล้ว สตาร์มี่ อี เอ็กซ์ ผมเขายื้อได้เรื่อยๆเลยนะเนี่ยทุกคน เพราะอย่าลืมว่าแบบว่าเนี่ยเขาก็ยังแบบสลับ ทันเดอร์ อะไรได้อยู่ใช่ไหมล่ะ อ่ะ <laughs> ใจคอไม่ค่อยดีละ โอ้ มารู้มายว่ะ หรือยังไงต่อ จริงๆ ถ้าเขาจะสลับเขาต้องเอาเขาต้องสลับเอา Thunder หรือเปล่าขึ้นมา เพราะ Thunder เป็นใบเดียวที่พอจะรับ damage ได้ในตอนนี้ โอเค ยอมแพ้ <laughs> คงแบบสุดยื้ออ่ะ เออ ไม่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 หรอกคือไม่แปลกเพราะว่าจริงๆอ่ะเขาก็มีนิสัยเหมือนผมมันนั่นแหละถูกปะ เออ <laughs> แบบบางทีเรายอมแพ้ง่ายไปหน่อยอะไรเงี้ย ผมก็ชอบที่จะเล่นต่อนิดหน่อยเหมือนกัน ปิกาจู again นะ อ่ะ ซะหน่อย เผื่อแบบอยู่ๆ เธอหน้าจั่วได้ Starmie เอ็กมา โอเค ไม่น่าเลย จบ turn ครับ ดาซับดอส โปเกบอลส์ อ่ะ ได้ฟรีเซอร์มาก็ยังดี มาลุ้นดวงคาซึมิกับฟรีเซอร์อีกทีหนึ่งทุกคน บาย สามเม็ด สองเม็ดก็ได้ หนึ่ง <laughs> อ่ะไม่ก็ยังดีก็ยังดี ดีกว่าไม่ได้เลยเลย ตาหน้าตีแปดสิบ ก็หวังว่าเขาจะมีเขาจะจั่วได้การ์ด Pokemon มาเพิ่ม damage ให้ปิกาจูไม่กี่ใบนะ หรือถ้าไม่มีเลยจะดีมาก โอเค อ่ะเขา retreat เอาเอา Thunder ขึ้นก่อน แต่ไม่เป็นไรครับ ตาหน้าเดี๋ยวเราใช้ซาบีน่า retreat กลับ ได้เหมือนกัน ฮึบ ไป ตูม
Bye, have a great time.
อ่ะ ทีนี้เขาจะจั่วการ์ดอะไรมาก็ผมก็ไม่กลัวละ กลัวอย่างเดียว กลัวดวงทันเดอร์เขาดี <laughs> ถ้าทันเดอร์เขาจั่ว เอ้ยเขาโยนเหรียญได้สองสามเหรียญก็ชิบหายอยู่นะ อ่ะ ปิกาจูอีกใบมาละ เกมมันอาจจะยืดเยื้อนะ เพราะผมคิดว่าเขาอาจจะ retreat อีก อ้าว เดี๋ยวก่อน เติม Energy ให้กับปิกาจูธรรมดาแบบนี้แสดงว่าจะใช้ไลชูหรือเปล่า หุยหกสิบป่ะ งานหยาบนะเนี่ยทุกคน แต่ผมคิดว่าน่าจะทันสตาร์มี่ใช้แหละ งั้นตีไปเลยแล้วกัน คือตาหน้าต่อให้เขาเปลี่ยนเป็นไลชู ไลชูต้องใช้สาม Energy อ๋อว่ะ แต่ถ้า แต่ถ้าเขา แต่ถ้าเขามี X Speed Retreat Zapdos กลับ แล้วเขาใช้ Gym Leader ของไฟฟ้ารวบ Energy ก็ได้อยู่นะ อ่ะ ปล่อยให้มันเป็นไป เพราะเรายังมีสตาร์มี่ไว้แก้เกมอยู่ อ่ะ โอเค เขาไม่มีหัวหน้ายิมแน่นอน ถ้าเขาจะจั่วแบบเนี้ย หรือถ้ามีก็ใช้ไม่ได้ไง นี่ไง เตรียมจะชาร์จ Energy กันสุดๆ เอาคอยมาละ มาแล้วไลชู ขอให้ผมจั่วได้ จีโอวานี่ ไม่ได้ว่ะ แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าถ้าเราเอาสตาร์มี่ X ขึ้นเราก็ตีเก้าสิบอยู่ดี พัง combo เขาก่อน เออ อันดับแรกพัง combo เขาก่อน จริงๆเมื่อกี้น่าใช้ X Speed นะ เสียดาย Energy เหมือนกัน แต่ชนะละ เย้ ครบ ห้าสิบ สักทีครับทุกคน เป็นไง